นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
คือได้ไหมแซม
นั่นเด้
อู้หลังนี่ปูน
สวดดูสวดดูเก็บหอยเก็บหอย
ขาวเลยปูน
เก็บหอยออก
ของสุดยอดคือเก่า
โอ้แบบเพิ่นบ่เต้นเนาะ ว้าว หอยสองหน่วย
หอยสองลูก มา
อืมอ่อนสอนเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง
นี่ตามหลังบ่าวขอนจำ ถืองูปลาตัวหนึ่งเดี๋ยวบ่าวขอนงูออกก่อน งูไม่มีพิษ
โตกุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่ใหญ่ลุงป้านะพุทธครูทุกคนครับสวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผมมาพูดกันกับบ่าวคอนแม่แซมครับผม
พบกันในเสาร์วันที่ 18 ธันวาคม 2568 จ้า
มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาทำตุ่มกุ้งคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มื้อนี้เปลี่ยน ไม้ครับมาล่องเขื่อนเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปลุ้นน้ำกันมื้อเด้อครับมื้อนี้ว่าบ่าวคอนแม่แซมสิโศกสิหมานมาได้ครับผมกับบรรยากาศเย็นๆเนาะแม่แซมเนาะมื้อนี้
จ้า อากาศเริ่มเย็น
ไปกันเลยครับ หลังแหลกแห่งมันอยู่นี่ครับผม
อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วจ้า
อากาศเย็นๆ อ่ะติ๊กไปนี่แหละยังบ่าวคอน
ไป
อยู่นะ
ลงไปเอา หมอสิปีใหม่ล่ะ
กัน หลังแรกแห้งมัน
อากาศเริ่มหนาว
โอ้โหโดด
มีไหม
คือไม่ชอบ คือ
เอาหอยออกเลยจ้ะ โอ้ย มีโตอยู่ตัวละจ้า
คือขาวๆเลย หอยก่อน
เอาหอยออกซะเพราะว่า
หอย
อ้าวมันอยู่หลังแหลกของเฮา กุ้งขาวเนาะมื้อนี้เนาะ
เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นกุ้งขาว สองหลังนี่ก่อยกินหัวเด้อรุ่นนี้ <laughs> ก้อยเต้น
ตัวงามๆเลย
เรียบร้อยแล้ว หลังที่สองน้ำบกว่าไม่ใช่ต่างจูฮูเลย น้ำบกบ่
ดินอ่อนเด้อันนี้
ไม่อยู่ไกลแท้ สวดศาสตร์บ่ โอ้โห
นั่นเด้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 
คือได้ไหมแซม อู้หลังนี่ปูน
สวดดูสวดดูเก็บหอยเก็บหอย
ขาวเลยปูน
เก็บหอยออก
เอาหอย
สวดสวดสวด
ลงน้ำคืน โอ้ยหลังนี่กินบวชเลยหลังเดียว
มันก็ต่อ
เหลือกินพุ่นวะ หลังเดียวเหลือกิน
ใส่เผ็ดๆเค็มๆบ่
เผ็ดๆเค็มๆห่อกับผักกาดหิน มาควันก่อนถูก
สดๆเลย สดจากทะเลบ่แม่นสดจากคลองบ้านเฮานี่เอง
สดจากคลองเขื่อน ไป ไม่แซมบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสเองเนาะวันนี้เนาะ
จ้า มึงไงจ้ะพี่น้อง
แดดออกแต่เช้า
งามแฮง เสียงนกกระฮ้อง
เอาเบื้องหลังที่สาม
เป็นธรรมชาติมากเลย
คือหลังบ่หันบ่เต้นบ่เต้นบ่โอ้โหคืออยู่เลยนี่ นั่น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  โอ้ยสุดยอดคือเก่า
โอ้แบบเพิ่นบ่เต้นเนาะ ว้าว หอยสองหน่วย
หอยสองลูก
โอ้
หอยหอย
เอาไว้แทนเป็นหอยขัวบัดนี้ ถ้าเป็นน้ำบกเนาะ
<laughs> น้ำบกมาคั่วเอาตวด มา
อ่อนสอนเนาะ
สุดยอด
โอ้ย เป็นตาก้อยแซ่บแท้เนาะ
หลังนี่เป็นยังไง อากาศเมื่อวานยามคืนมากก็ร้อนเนาะ
แม่นพอตกเช้ามาผัดเย็น
เย็นอากาศเปลี่ยน
อุ้ย
อากาศเปลี่ยนเป็น <laughs> มันก็เต้นคักแท้แม่แซม
มีเสียง มีเสียง มีเสียงจ้ะพี่น้อง
คือเต้นคักแท้คือเต้นคักแท้พูน
อ้าว
โอ้ย
ว้าว หลังนี่เนาะ
เอาหอยออกก่อน เปิดติ๊กเปิดติ๊ก
โตส่ำกันเลย เป็นตาอ่อนซอน
เหงื่อเด็ดแท้บ่เหงื่อนี่แม่แซม
บ่ค่อยได้ใส่โดนมั้ง
เหงื่อนี่เด็ดแฮ่งบ
มึงนี่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
่
โอนโตนเลยหลังนี่
แตกสวดล่ะ งามแฮงเนาะ ขาวจุนพูนเลย
เฮ็ดไว้สวยอยู่เนาะ
พี่น้องพูน
อุ้ย ใส่ผักชีหอมลงไป
เอ้ย14หลังครับมื้อนี้
หอมข้าวคั่วบัดนี้ โอ้ย แซ่บ
หลังนี้แม่แซม
ไป เบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงบ้าง
เต้นบ่เต้นได้เห็นเต้นได้เหลืองเลย เต้นอยู่เต้นอยู่ โอ
อ้าว
้ย เอาหอยออกก่อน
หอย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 
คือคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
โอ้ย
มาจ้ะพี่น้องอ่ะมาคน ทอนทอนทอนนั่น ซ้ำกับหลังมาหันเลย อ่ะ มีปูนั่นตัวนึง
ปูน้อย เก็บปูออก หลังนี่มั้งครับ แต่ว่าบ่ฝาดแต่หลังเนาะมาหันนี่
จ้า
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงเต้นบ่
น้ำยังหลายอยู่เนาะ
เต้นอยู่เต้นอยู่
มีอยู่ชัดๆอยู่ ทอนทอนทอน
บ่ฟาดพอหลังเลย
อ่ะ
เก็บหอยก่อน หอยเชอรี่
บ่ค่อยได้ใส่โดนมั้งเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยหิว คุณน่ะจ้ะพี่น้องสดแห้ง สดใหม่
ช่วงนี้ก็หากินซ่อมเห็ดออกแล้วแม่แซมเนาะ
จ้า
หากินนำบ้านครับผม จักหน่อยบ่าวคอนคือว่าสิออกอยู่เห็ดน้ำหมอกเริ่มหนาแล้ว
เห็ดบดเนาะ มาเบิ่งหลังนี้นำกันจ้ะพี่น้อง
หลังเนี้ย
หลังนี้ก็เหมือนเดิม
บ่ถือปลาไหลใหญ่บ่แม่แซม ตะกี้ใส่ถือปลาไหลใหญ่เลย โอ
นั่น
้ย
ตุ่มคือเป็นสีเบี้ยวๆเนี่ย
เอ้า
นะ
บ่หอยบ่ถือถือแต่กุ้งบัดนี้
หมานคือเก่าเลยหลังนี้เนาะ
นี่ จวดจ้าดจวดจ้าด โอ้เต้นดงเด้งดงเด้งเลย โหยข้าวคั่วหอมๆลง
ใส่มะกอกน้ำ มะกอกบ้านเรา
หลังนี้ครับผม หลังนี้หลังนี้ รุ่นรุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น อึบอับ
สวดบ่ นะ ถอนถอนจังสิเห็นกุ้งนั่นมีแน่อยู่
เหมือนเดิมค่อยๆ <laughs> หอยถือหอยนำ หอยเชอรี่
ตัวกุ้งเนาะจำกันเบิดเลย
แม่น
อันนั้นเรียกว่าค้อน
ขี้ฝุ่นบ่
แม่นอัน
แหน่
อาหารเพิ่นแม้สิออกจากอันนั้นมันเป็นปอง เดี๋ยวมันคูใส่กุ้งนะ นี่ก็มีแน่อยู่เนาะ มาเทเลย ช่วงเชียงช่วงเชียง
ออกทางนี้ เรียบ เห็นแล้วบ่
นี่เด้ กบโตนมาหัน
จะตามโดดบ่ นี่รุ่นรุ่นรุ่นครับอุ้ยเสือก
ยังล่ะบ่เป็นตะขาด
<laughs> เกือบไม่เสือกขาด สวบ
มีปะ
เหมือนเดิม
อ้าว เพิ่นหนาวบ่บ่ค่อยเต้น
อากาศหนาวอากาศหนาว หอยสองลูก เหลือมีแต่กุ้ง
อีกหนึ่งหลัง
น้ำก็บกลงแห้งเติบแล้วเนาะ
แม่น
ว้าคือเวลาเต็มเลย
นี่ล่ะมีหอยหน่อยหนึ่ง ว้าว อ้าวเท เป็นเนื้อกุ้งสีส้ม
คุณ ตาย
โอ้ยโตกุ้ง
ถือตะเวน
เดี๋ยวบ่ทันเบิดเดี๋ยวเอาออกให้เบิด หลังนี่
จุ่มมา14หลังหมด
เป็นไดเป็นไดฟังเสียงมีเสียงมีเสียง
เต็มอยู่เต็มอยู่อุ้ยหลังหนึ่ง
ว้า ว
เดี๋ยวโอ้อันนี้ออก หลายกูหมูไปจักหลัง
มื้อแลงมาย้านได้มาซ้ำอีก
โอ้
โอ้ยหลังนี้เนาะอ่ะ
หนักตึงเลย หนักตึงหนักตึงเลย
อืม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพุ่นน่ะ ส่งเสียงส่งเสียงตายแล้วอีกสองหลังบอกว่าคน
สามหลัง
สามหลัง
ใส่ในบวก สามหลังสามหลัง
นั่งถ่ายอยู่พี่เด้อ
น้ำพวกน้ำนะ ปลาหอนไฟ บอกความผมบอกว่าไฟปลา
เป็นได
อุ้ย
อุ้ยแม่นหยังล่ะบ่าวคอน ฮะ
ทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งงู
ห่วย มาสร้างว่าหลายอย่าง
หอยกุ้งปูปลา
จ้ะพี่น้องถ้าลุ้นนำกันจ้ะตอนบ่าวคอนเอาขึ้นมาจ้าจังมาเทนำกัน ป๊าดสองมือ คือโตนคักแท้บ่าวคอน
ศูนย์เลย
หอยบ่
แมนฮะขอรูปภาพนะ
นี่จ้ะพี่น้อง
นี่สามหลังบอกก่อนจำ ถืองูปลาตัวหนึ่งเดี๋ยวบ่าวคอนเอางูออกก่อน งูไม่มีพิษ
โตกุ คือหู โอ้ย
งูตาเตีย
ว่าแต่เย็นแน่ก็เริ่มสิเป็นหวัดแล้ว
อ่ะปล่อยคืนธรรมชาติมันไป
ไป
เอาหอยออก
พุ่นน่ะโตกุ้งเนาะแนมไปเป็นขาวๆอยู่จ้ะพี่น้อง สามหลัง
ไปไม่พอโอ้ตัวงามดี
เนาะ
ตัวใหญ่ตัวงาม
แมงกะเต่าก็ได้ตัวหนึ่ง
<laughs> แมงตับเต่าออกลูกทางหลัง
ตับเต่าก็ตัวอ้วนดีเดะ
เอาหอยออกเนาะ
ไปล้าง
หอยมีตัวหน่วยใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยเทน้ำกันเอาออกเบิดก่อน
ปู
ปูหน้า ช่วงเขาใส่ที่แหลงเนาะ ปูหน้าหลายขนาด
หลาย
พี่น้องเพิ่นก็มาใส่หลายคน ไปกันได้ไปกินปูละโต้ปูละโต้
หลังนี้
อ้าวโห สีขาวๆเลย
เปิดบัดนี้เท
เปิดผ้าอบ
เปิดผ้าอบ
ผ้าอบ ถ้าได้นับกลุ่มเด้อจักเบาความยามโคกหรือบ่
อุ้ยเนาะแต่อันสอนแห่งกุสีขาว
เอาตรง อ่ะกล้องมาใกล้
ขาวบริสุทธิ์ โอ้ย
งามๆเลย
มื้อแลงสิเอามาหลายกว่าเก่าบ่
เหงื่อแตกเลยนี่
ปูก็ตัวบักใหญ่สองตัว อีกหลังหนึ่ง
ปูสองตัว หลังนี้
โยดหลังนี้โยด
สีขาวๆเลย
พุ่นน่ะจ้ะเปิดอ่ะมาค้อนเอาลงโอ้ย
เครื่องกระติกเลย อ่ะเบิ่งผลงานเหมือนกันเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม
เป็นไงบ่าวคอนผลงานวันนี้
ผลงานมื้อนี้เครื่องกระติกเลย
ฮาด
กุ้ง
โตเพิ่นเนาะ
แม่นกระปูก็ได้ประมาณบ่หลายเนาะ5-6ตัวเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากที่มีแต่กุ้งพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่งามเลยครับผม พอดีก้อยมีแต่ตัวกว่าพอต่อยเต้น โอ้ยหมานสุดๆเลยครับมื้อนี้สุดยอดครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วแม่แต้มเนาะความหมานของเฮาเนาะ
จ้ะ
บ่าวครแม่แซมขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมบ่าวครกับแม่แซมขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับ ฝากไปยังแม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมสอยสมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวครลูกอีสานนี้ได้ครับผมบ่าวครลูกอีสานเป็นแรงใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้ารู้ไหมครับว่าบ่าวครเป็นไงครับคลิปนี้ขอยุบแค่สำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม